สวัสดีครับสวัสดีครับหลวงพี่กาโตะใช่ไหมเนี่ยกาโตะแห่งเขื่อน <laughs> สันเขื่อนใช่ไหมหลวงพี่กาโตะแห่งสันเขื่อนใช่ไหมสวัสดีครับผมเป็น เอฟ ซี นะผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม หยอกไม่ถ่ายรูปด้วยหรอกเอ้ย นี่ครับหลวงพี่กาโตะของเรานะวันนี้เอ่อหลวงพี่ผมขอพรหน่อยจากหลวงพี่อะนะโมตัสสะนะโมตัสสะแตกนอกแตกในแตกเลยละกันทุย <laughs> ผมไปผมไปเล่นมุกกับพี่แล้วเนี่ยหลวงพี่เนี่ยเอ้ยไปเลยไปไหนก็ไปเอาทุกคนสวัสดีครับผม จี เอ็ม สาม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาน้องแมวนะไปรักษาก่อนนะน้องแมวผมโดนพี่หลวงพี่กาโตะชนะมานะหลวงพี่กาโตะโคตรเก่งอ่ะ อ่าพาน้องแมวมารักษาก่อน วันนี้เราจะมาสู้กับเทพตัวอะไรอ่าเราดูท้ายคลิปเลยนะทุกคนก่อนอื่นเลยนี่ครับผมเตรียมของมาเอาไว้เล่นใน อี พี นี้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมาเปิด Lucky Block กันเราจะได้ตัวอะไร อ่าผมทำอะไรบางอย่างมีใครรู้บ้างว่าผมเขียนเป็นเลขตัวอะไรเนี่ยตอนนี้เหมือนสักตัวหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมอ่าผมเขียนเป็นเลขตัวอะไรใครรู้บ้างนะอ่าใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะ เขียนเป็นเลขตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะฮะเมื่อกี้เปิดไปสองกล่องได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเปิดมาอุ้ย ดาร์กไลท์ โอเคเทพตัวแรกของเราที่เราจะจับใน อี พี นี้สวยงามไม่มีม้าตัวใหญ่เบ้อเร่ออยู่ข้างหน้าด้วย เอ้าแล้วทีนี้เราจะ เฮ้ยผมได้ดาร์กไลท์นะทุกคนแต่ว่า ผมไม่มีคอมพิวเตอร์ดิ ชิบหายแล้ว อี พี นี้ไม่มีคอมพิวเตอร์มาให้ทุกคน ผมต้องจับตัวอะไรต้องคิดดีๆนะแล้วก็มีไก่เนี่ยต้อง ต้องต้องอยู่กับไก่ตัวนึงเฮ้ยมาอีกแล้วครับอุ้ยตัวนี้ตัวอะไรอะเดี๋ยวนะ เจเนซิสใช่ป่ะอ่านผิดขออภัยนะอุ้ยผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเทพอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนกับแมลง โอ้ยจะมาสู้กับเราเหรอได้เปลี่ยนตัวเป็นดาร์กไลท์แป๊บหนึ่ง นี่เราคือดาร์กไลท์แล้วก็เทพอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถาม Google ก่อนว่าเทพตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรไม่ใช่ดิซิริซิริ หายหน่อยเทพตัวนี้ชื่ออะไร เทพหรือสัตว์มายาฟะ นั่นสิ อ่าแป๊บหนึ่งขอฆ่าไอ้เจ้ากะโหลกเฮ้ยดาร์กไลท์ไม่มี skill damage เลยเหรอ Double Team Hyperponisis Dark Voice ท่า damage ปะเนี่ยดาร์กไลท์ ต้องท่าดำอุ้ยไม่ใช่เหรอ Double Team เอ้าเป็นท่า buff ไอ้แล้วผมจับตัวอะไรมาเนี่ย Nightmare ความมืดไป ฝันร้าย ไอ้ทปอมันมาหาเรื่องเราอะดาร์กไลท์นะต้องสู้ฉันหน่อยสิ ไอ้ดาร์กไลท์ผมไม่มี skill damage เลยทุกคน เฮ้ยเป็นเทพภาษาโอ้โหเรียบร้อยละผมหนีก่อนแล้วกัน ดาร์กไลท์ผมไม่มีท่า damage เลยแล้วเหลือ Master Ball ตัวเดียวอุ้ย โอ้โห ไคริว แล้วมันก็ bug อยู่ในกล่องด้วยนะ ออกไปเราจะเปิด ออกไปโอเค เอ่อเปิดต่อนะจ๊ะ เปิดต่อเปิดต่ออุ้ย บอลเยอะมากโอเคสวย โอเคโอ้ยอีวัก กระโดดได้เฮ้ยทุกคนโคตรเท่เลยดูดิโอ้ยอีวักมันเท่มากเลยทุกคนกระโดดได้อีวักเวลเท่าไหร่เนี่ยอีวักเวลยี่สิบแปดแต่ตัวใหญ่มากอะทุกคน เฮ้ย ตัวนู้นโหดมาก น้องอะไรน้องแกะใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้มันมันหาเรื่องเราอีกแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เรามี pokemon อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คืออ่ามันชื่ออะไรวะ เจนเดี๋ยวถาม Google แป๊บหนึ่งนะ เจน เจนนี่ เสร็จ เนี่ยมันเป็น pokemon ภาคอะไรวะทุกคนใครรู้บอกผมหน่อยดิผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
Genesect.
เนี่ยเจเนเซกเนี่ย เอ่อ ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันชื่ออะไร อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับอ่าแต่ว่าชื่อภาษาฝรั่งของมันคือเจเนเจเนเซกนะอ่า ก็อาจจะเป็นประเภท มายงมายาอะไรนี่แต่ว่า damage ก็ เยอะอยู่เป็นธาตุแมลง สวยตบแม่งเลยบางอาจมาฆ่าเรา โอเค เปิดต่อนะตอนนี้เรามีเอ่อโอ้โห pokemon เทพอยู่ สามตัวเอ้ยสองตัวแล้วก็ pokemon ไก่กวกที่มาเริ่มต้นอีกหนึ่งตัว แล้วจะเอาไปสู้กับบอสเอ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าผมขอใช้บอลธรรมดาจับแล้วกันนะเพราะว่า Master Ball เนี่ยเผื่ออนาคตเนี่ยเรา อ่าเจอเทพที่มันจับยากๆแล้วใช้ Master Ball อะไรเงี้ยนะ โอเค ใช้ท่า ท่า เอ่อ Metal Claw นี่กรงเล็บสังหาร อ่าได้ buff ด้วยนะ มันกัดเรามานะครับเราไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ใช้ท่าแมลงอีกท่าอุ้ยท่านี้แรงท่านี้แรงโอเค อดทนไว้เจเนเซเจเนไซ เจเนซิต เออ เวลาตีของมันเนี่ยมันเหมือนยานรบเลยนะเจ้าตัวนี้ดูดิมันเป็นยานรบอะโคตรเท่อะจริงๆเอ่อผมจะใช้ เอ่อ Ultra Ball นะฮะลองดูก่อน อดทนไว้น้องแมลงแมลงยานอวกาศ โอเคซุยคุณ แกบังอาจ ใช้เอ่อ Safari Ball น่าจะยากนะ Safari Ball เนี่ย เพราะว่าซุยคุณเนี่ยมันไม่ใช่ pokemon ซาฟารีใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอ่า Great Ball โอเค ได้ไหม ไม่ได้อะ เฮ้ยทำไม pokemon เทพมันจับยากจังวะทุกคน ก่อนหน้านี้ยังจับง่ายอยู่เลย อี พี ก่อนๆนี่คือแบบว่าจับง่ายมากอะดู อี พี นี้ดิ What the fuck เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปรักษานะฮะ แล้วมาสู้ใหม่แล้วลองจับใหม่ดูนะ เฮ้ย what the อ่า ผมจะใช้ Master Ball แล้วนะ ใช้ Master Ball แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ โอเค ตัวอื่นก็ ก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ แล้วแต่ดวงแล้วกันนะ โอเค พาไปรักษาก่อน ตอนนี้ผมมี เทพอยู่ประมาณสามตัวนะฮะ แล้วก็ pokemon ไต่ไก่ อีกตัวหนึ่ง แล้วประเด็นคือ Master Ball ผมหมดแล้วว่าจะไปสู้เทพท้ายคลิปไหวไหมเนี่ย เปิดมาอ้าย นี่ไง ว่าแล้ว มันต้องมีเทพมาอีก ผมรู้สึกดวงนี้ อี พี นี้ผมดวงดีนะ แต่บอลให้มาน้อยเกินอะไรเงี้ยนะ โอเค ซุยคุณใช้ท่า Surf Surf ไป เออไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ใช้ท่า เอ่อ ท่าอะไรวะ เออตีไปก่อน แรงอยู่ แรงอยู่ ถ้า Surf อีกที แล้วก็ต่อด้วยท่าเมื่อกี้อีกที โดน โดน โดนลด buff นะฮะ แล้วก็ ท่านี้อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ตายจะจับแล้วนะ สวย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่อนแรงมาก ใช้ เอ่อ Ultra Ball ไปเลย มี Dark Ball ไหม จับที่มืด ที่มี ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย Level Ball Sport Ball จี เอส Ball ลอง จี เอส Ball ดูนะครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เออซุยคุณผมแตก เอ่อ ใช้ ผมชอบเกตบอลสีมันสวยนะ ก็ได้หรือเปล่า อ่า ดาร์กไลท์ผมตัวดำมืดไปกับ กลางคืนเลยอะทุกคน โอเค ยังรอดอยู่ อ่า Heal Ball Safari Ball จี เอส Ball Spot Ball ไป บอลไหนก็ได้นะ ได้ไหม yes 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 ได้นะครับทุกคน โอ้ยน้องแมวผมเปลี่ยนร่างด้วยโอเค อ่าฮะ จง เช้าโอเคสวยนี่ไงพลังของเทพเจ้า จี อาร์ สิบสาม แบบ นะเป็นเทพนะ ทำใจนะผมเป็นเทพเนี่ย ก็ข้อเสียคือต้องมาเปิดกล่องเพื่อหาเทพไปสู้กับเทพนะ อะไรจะมาสู้เจอเอเบิลเข้าไปเวลสิบสี่กระจอกไอ้น้องตายซะ ได้แอปเปิลมาด้วยโอเค โอเคสามสิบห้าโอ้โหอีวาร์กล่างสองสตีลเล็กซ์ เอ่อ ผมจะดูนะฮะว่า นกขาวเนี่ย ของเราเนี่ย มีท่าอะไรบ้างนะครับอุ้ยท่าไฟตัวเนี่ยเป็นท่าไฟหมดเลยนะครับโอเค ก็ดีนะ ทีเดียวไป ผมเรียกนกขาว ผมไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นมันน่า ไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นนะเทพตัวนี้ คือดูง่ายๆนะตัวไหนเป็นเทพก็ชื่อจะเป็นสีแบบว่า อ่า สีแบบมันจะบอกอ่ะเออมันจะบอกซ้ายล่างเออว่าตัวไหนเป็นเทพนะทุกคน โอเค เออตายซะอุ้ยไม่ตายเหรอวะเอาดิเอามาใหม่มาดิ มาใหม่ไปดีโอเค อ๋อผมรู้แล้วไอ้นี่มันไม่มีชื่อภาษาญี่ปุ่นนี่หว่าเออมันคือเลซิลัม ชื่อมันมีแต่ชื่อภาษาอังกฤษเลซิลัม เออนะโอเค <laughs> ผมนึกว่ามีเป็นเป็น pokemon ที่มีชื่อญี่ปุ่นไม่มีนะฮะโอเค อ่าต่อไป ต่อไป ต่อไป pokemon เยอะหน่อยก็ดีนะโอ้เวลสี่เจ็ดนะแต่ตัวนิดเดียวเอง โอเค โอเค เอ้ยมาแล้วเซเลบี้เออไม่ใช่ดิเอ่อ จีราชิเออจีราชิ ผมจะใช้ ซาฟารีจับแม่งเลยจีราชิเนี่ย จีราชิหรอไป ซาฟารีโอ้โหซาฟารีแตกครับบอลซาฟารีแตก บอลซาฟารีแตกบอลซาฟารีแตกเลยเหรอบอลซาฟารีแตก โอเค อ่าเรามีบอลเยอะนะ ใช้บอลให้หมดเลยนะครับไม่จับธรรมดานี่แหละถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยกว่าก็เถอะ แต่ว่าเคยจับมาได้แล้วนะทุกคนที่ใช้บอลธรรมดาจับนะครับ แตกไปอีกอันนึง เออ ไม่ได้วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้นะครับเออไปดีไปดีไปดี เออไปดีไปดี จิราชิ นายอย่าหนีเลย นายต้องเป็น pokemon ของฉัน เพื่อไปกำจัดเทพ จิราชิน้อย ไอจิราชิ <laughs> ตอนแรกก็จิราชิน่ารักน่ารักอยู่นะหลังๆไอจิราชิ ไม่มาใช่ไหม ได้ จิราชิเดี๋ยวอย่างนี้ โอ้ย อ้ายจับไม่โดนเลยครับ เหนื่อยจะไล่แล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดกล่องให้หมดก่อนเนี่ยเผื่อเจออีกเทพหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราเหลือแค่สล็อตเดียวนะเราต้องบริหารดีๆว่าอีกสล็อตหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นตัวอะไรนะฮะเพราะว่า อี พี นี้ ไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์ออกมา ก็เลยไม่ได้นะ เศร้าใจ เทพไหมไม่เทพโอเคหมดแล้วนะ ตัวสุดท้ายเลือกที่จะจับจิราชินะครับไปไหนแล้วโอเคมานี่ โอเคมา Insect Genesis โอ้ยอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่จิราชินี่หว่าโอ้ผมนึกว่าจิราชิ มันคือคาแม็กนะโอเครอบนี้เราจิราชิของจริงนะฮะใช้ท่า Insect เข้าไปแมลง เออเจ็บอยู่เจ็บอยู่ กรงเล็บเหล็กกล้าเอาหลับแล้วเพิ่มเลือดนี่หว่า โอเค ใช้ท่า แมลงกัดต่อย ขยุ่มหัวหลังคาโอเคสวยไป ฟูลี่คัตเตอร์กรงเล็บของแมลงโอเค แล้วก็กรงเล็บเหล็ก มันหลับตอนนี้มันตื่นแล้วทุกคน โอเคเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งหวังว่าจะไม่ตายนะเจ้าจิราชิน้อย อืมโอเค สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้บอลอัลต้าบอลที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เปิดกล่องแล้วได้บอลเยอะมากครับทุกคน แต่ถ้าถ้าจะให้ดีแล้วเราต้องได้ Master Ball โอ้ มันหลับแล้วเพิ่มเลือดอีกแล้วทุกคน เออเฮ้ยหลับหลับนี้มันน่าโดนจับนะเนี่ยเผื่อได้นะทุกคน ลองดูดิ ไปเจ้าดาวน้อยนายจะต้อง นายจะต้องสวยอ้าวสวยก็แย่แล้ว <laughs> ไม่ได้คนไม่เป็นไร อีกทีหนึ่งเผื่อได้ หนึ่ง สองโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันจะใช้ท่าแมลง เออฉกหัวมันสวยงามมาก สักทีนี้สักทีนี้สักทีนี้โอ้เลือดมันเต็มเลยครับทุกคนอีกแล้ว โอ้แมลงผมจะแตกแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ใช้ท่าเอ่อเลเซล่าบามานี่สมกับเป็นเทพหน่อยตัวเบลเลอร์เลยจิราชิ ไอจิราชิ เอ้ยกดท่าอะไรไปอะลืม โอเค ลุกบับใช้ท่า มีไฟเบาๆอันนี้ไหม ถ้าแกรอดนะฉันจะจับแกมาเป็นพวกเออจิราชิผมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> น้องปลาดาวผมเตก น้องดาวน้องดาวน้องดาวโอเค เอ่อในเมื่อเทพตายไปตัวหนึ่งหา pokemon แถวนี้จับแล้วกันเอาตัวนี้แหละไป ไป เข้ามาอยู่ในบอลซะดีๆเป็นแค่ pokemon ธรรมดาลิอาจหนีออกจากฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แกอย่าทำให้บอลที่ทรงคุณค่าของฉันเสียหายสิไอ้เจ้า pokemon ธรรมดา ไอ้เจ้า ไอ้แมลงเออมันเป็นแมลงตัวอะไรครับเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ เกะกะตายซะไอ้อ้วน โอเคผมฆ่ามันได้แล้วนะครับโอเค ก่อนอื่นเลย ผมก็ เอ่อ ไป หาท่าให้ดาร์กไลท์ก่อนนะท่าเราไม่มีเลยครับ มันมีร้านขายของอยู่แถวนี้เนาะ ก็จะไปซื้อของ นี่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  นี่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  อ่าโอเคสวัสดีผมมาขายของนะนี่ผมรวยมากเลย ขาย ขาย ขายขาย เอ่อบอลไหนโอเคบอลนี้ไป ขายเรามีสามพันแล้วนะ ฮิลบอลขายห้าพัน นี่มีท่าอะไรบ้างเนี่ยอือหือ มันดูได้ไหมว่าท่าอะไรผมดูไม่ได้ด้วยนะฮะ อ่าผมจะหาท่า เคิร์มอิมโพชั่น เทลสแลป เลเซอร์เชล อ่าท่าไหนเป็นท่าโจมตีบ้างฟะ ที อาร์ นี่ท่าโจมตีหรือเปล่าซื้อมาก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ ซื้อมาก่อนแล้วกันแล้วก็ Tail Slap หางโอเค ผมรวยเลยไม่ต้องห่วงอะฉันรวยนี่ใช้บอลที่ได้มาขายหมดเนี่ยฉันก็หาอะไรที่มัน อ่า ดี นะมาได้อะไรเงี้ยโอเค อืม ใช้ท่า อันไหนเพลงเพลงหน่อยฉันซื้อมาได้นะ ศูนย์ ที เอ็ม สองเจ็ด โอเค ไหนมาดูสิดักไล เรียนท่าอะไรได้บ้าง อันนี้เรียนได้ไหม โอ้เรียนโอ้เรียนไม่ได้โอเคไม่เป็นไร อันนี้ล่ะโอ้เรียนไม่ได้โอเค อันนี้ล่ะ เอ้ยเรียนไม่ได้อีกแล้วเหรอ ดักไล เอ็งนี่มันโง่หรือเปล่าเนี่ย สามท่าเรียนไม่ได้สักท่าเลยฮะ อ่ะ ไอ้นี่ล่ะ เจ้าแมลงนี่ล่ะเรียนท่าไหนได้บ้าง อืมอืม อืมโอเคไม่ได้ นี่เรียนได้ชัวร์โอเค อ่าอืม โอเคเผื่อเผื่อใช้นะเผื่อใช้ แล้วก็ เลเซรั่มนี่ไง อิมโพชั่นเอ้ยผมว่ามันดีหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเคไม่ได้สักตัวโอเค ไปทุกคน ได้เวลา ไปตามหาเทพแล้วเทพที่เราจะสู้ใน อี พี นี้มันอยู่แถวนี้แหละต้องหาก่อนรอเช้าก่อนนะคุณจอยผมไปแล้วนะเจอกันเอ้ยนี่ไงโผล่มาพอดีเลยนี่ไง หมาเอ่อ ชื่อ ซามาเซนต้า หมาโล นายจะต้องมาเป็นคู่ของเราก่อนอื่นเลยดาร์กไลท์ ดาร์กไลท์ผมไม่มีท่าโจมตีนะฮะ ผมจะใช้ท่าลด buff มันไปก่อนนะโอ้โหเพิ่งเห็นเวลมันเก้าสิบเก้า มา เจอท่า debuff หน่อย นี่ debuff เข้าไป นะ debuff เข้าไป แล้วก็ใช้ท่า nightmare แม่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 โอเคเอ้ย ใครบอกไม่เข้าวะ ดาร์กไลท์ผมตี damage เนี่ยมาเซต้า เอ้ยเดี๋ยวดาร์กไลท์ไม่ให้แกตายหรอก มาเซต้าแกจะต้องโดน เจเนซิส ออกมา yeah เปิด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  มาแล้วครับแมลงหุ่นยนต์ของเรา ยานแมลง ใช้ท่า กรงเล็บ เหล็กไหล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  เข้าหรือเปล่าไม่เข้าใช้ท่าแมลงกัดต่อย ไป ยังไงเออเป็นไงเจ็บละสิเจ็บละสิอีกท่าหนึ่งแล้วกัน เข้าหรือเปล่าอ๋อไม่แรงเลยครับคนใช้ท่าไฟฟ้าที่เราเออไม่ทันได้ใช้ครับแตกแล้ว เออ ซุยคุณออกมานะครับหมากับหมาเจอกันหน่อย ใช้ได้ที่เพิ่งเรียนมา ไอซ์ไวน์ เออเป็นไงเจ็บละสิเจ็บละสิ ลบ debuff ด้วยใช้ท่าหมาว่ายน้ำ surf นี่อุ้ย surf แรงครับทุกคนท่า surf แรง ใช้ท่าเอ่อ อะไรไม่รู้ Crash เป็นไงเจ็บละสิ Crash อีกทีหนึ่งโอเค อ่าใช้ท่า ที่แรงที่สุดโอ้โหดู โอ้โหอูฐภูเขาไฟตัวโคตรเบลเลอร์เลยผมอยากไปสู้กับอูฐภูเขาไฟมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะฆ่ารีบข้ามมาเซนต้าก่อนนะฮะ โอเค ซุยคุณพอแค่นั้นแหละ เลไซลัมออกมา นี่ นกขาวของเรา มานกขาวใช้ท่าพลังจิต จัดการมัน easy จบนะ จบนะโอ้โหได้เกาะด้วย โคตรดี โอเคเดี๋ยวเราลองไปสู้กับอูฐภูเขาไฟข้างหน้าดูเนี่ยเพราะว่ามันดูเก่งดี เอ้า เอ้า what the หายไปไหนแล้วไม่รู้โอ้โหกำลังจะเอาสู้กับอูฐภูเขาไฟเลยเศร้าเลย ไอ้ยา แถวนี้ก็มีตัวที่แบบเก่งๆให้เราสู้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วหรอ โอ้ให้ตายสิ ฉันมันเก่งจริงๆเลย นะ ขนาดมาเซนต้าเลเวลเก้าสิบเก้ายังแพ้เลยทีมนี้โหดไหมล่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ รอบนี้เราสู้กับมาเซนต้าแบบ easy easy นะ ยังเหลืออีกตั้งหลายตัวที่ผมยังไม่ใช้ pokemon ธรรมดาได้เลยนะเนี่ย เอ้ pokemon นี่ เนี่ย โอเค นี่ไง สู้เลย ใช้ท่า เอาไม่ใช่ เปลี่ยนเลยนี่ เปลี่ยน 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 นี่ pokemon คาโบ มินาโบ คาโบมินาโบใช่ปะ อือใช้ท่าอะไรดีวะ ทุกคน Bubble Beam แล้วกันไป ไป น้องหนูทีเดียวก็ตายแล้ว easy เอาตัวเลยมีสักตัวไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก่อนปิดคลิป มิวแทงแล้วกันไป ไป มิวแทงไป มา มิวแทงเหรอ จะมาสู้กับฉันเหรอ มันยังเร็วเป็นล้านปี โอ้เวลเจ็ด ผมนี่เดินกลับเลย โอ้โห นึกว่าจะเวลแบบยี่สิบสามสิบบวกนะทุกคน มันไม่ใช่นะเวลเจ็ด ไม่เป็นกลัวอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าว เฮ้ย สู้กันหน่อยเปล่า Do you have ghost เออไม่มีหรอก แกอยากได้อะไรก็ไม่รู้ อ่า โอเค หรือว่าเราลองไปดู นี่ครับ นี่นี่นี่ เกาะ เกาะกลางเนี่ย ลองดูนะ เผื่อมีอะไรเด็ด เด็ดดวง เราสามารถ อ่า นี่ไง ผมจะใช้ตัวที่เพิ่งได้มานะครับ เจ้าแมลงเนี่ย สู้กันนะ โอเค โอ้ มายักษ์ เจอท่า Bubble Beam เข้าไป ตายหรือเปล่าเจ้ามายักษ์ คนอื่นใช้ท่าอะไรอะ คนอื่นรอผมรอ อ่า โอเค โดน damage เข้าไปนะฮะ โอ๊ย ตัวผมใกล้ตายเลยครับ ตอนนี้มันอยู่ใน เอ่อ สลอล็อก นี่ไง Bubble Beam กำลังถูกใช้งาน อือเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ทุกคน เอ่อ Bubble Beam ของผมแรงสุดแล้วเนี่ย Bubble Beam อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันรับ damage ได้ก็ easy ไอ้มานะฮะ ตี เอ่อ เอ้ย ตัวผมแตกทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีม ทีม ทีมแบก <laughs> ทีมแบกจัดเลยตอนนี้ ทีมแบบว่า เออ ทีมอย่างแบก <laughs> ผมไม่จับนะฮะ กะโหลกนะ ตัวกะโหลก โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าชอบ เอ่อ ในการเล่นนะ จี สาม ก็ กดติดตามคลิปไว้นะ เจอกันใหม่นะครับ ก็นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกระเด้งกระดังดัง เจอกันใหม่นะ เจอกันครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามช่อง GRMON ล่ะนะ ช่องสำรอง ช่องสำรอง ไปกดติดตามไว้ เจอกันครับ บ๊ายบาย